สวัสดีครับ วันนี้เป็นรายการปฐมนิเทศ ชุดวิชา 59717 ระเบียบวิธีวิจัยและสถิติสำหรับสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับ วัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาสามารถอธิบายการวางแผนการวิจัยและระเบียบวิธีวิจัยในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดทำโครงร่างการวิจัยในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม เลือกใช้วิธีการทางสถิติใน งานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม และนำเสนอผลงานการวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมได้ ชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาที่ต้องการให้นักศึกษาเนี่ยได้ทราบหลักการวิจัย กระบวนการในการวิจัยนะครับ รวมทั้งการออกแบบการวิจัย การเก็บตัวอย่างทางสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมในการวิจัย การวางแผนการวิจัย การนำความรู้ทางสถิตินะครับไปใช้ในการวิจัย เรื่องของความน่าจะเป็นและก็การสุ่มตัวอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในการทำวิจัยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการทดสอบสมมติฐาน และการหาสหสัมพันธ์และสมการถดถอย สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการวิจัย แล้วก็การเลือกใช้สถิติสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องรู้ในชุดวิชานี้ก็คือจริยธรรมและจรรยาบรรณในการทำวิจัย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังมาแรงในเรื่องของการวิจัยในขณะนี้นะครับ การจัดทำโครงร่างวิจัยเพื่อขอทุนในการทำวิจัย รายงานการวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม และสุดท้ายที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของการนำเสนอ ผลงานวิจัยครับ สำหรับชุดวิชานี้นะครับ มีสื่อการศึกษาเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นประมวลสาระนะครับ ซึ่งประมวลสาระเนี่ยจะมีเนื้อหาเนี่ยครอบคลุมทั้ง 15 หน่วย การสอนนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า เป็นชุดวิชา มีค่าทั้งหมด 6 หน่วยกิตด้วยกันนะครับ โดยจัดเนื้อหาสาระเนี่ยเป็น2เล่มด้วยกันนะครับ สำหรับแนวการศึกษานะครับ แนวการศึกษานี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้ประกอบในการเรียนการสอนชุดวิชานี้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือว่าส่วนแรกก็เป็นส่วนที่ต้องการให้นักศึกษานั้นนะประเมินผลตนเองก่อนและหลังเรียนพร้อมที่จะเฉลยนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำนะครับ ก่อนที่จะศึกษาหน่วยแต่ละหน่วย ควรจะต้องมีการทำแบบประเมิน ผลตนเองก่อนนะครับ และหลังจากที่ศึกษาเนื้อหาของประมวลสาระเสร็จแล้วก็จะมา ประเมินหลังเรียน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีเฉลยให้นักศึกษาไม่ควรที่จะต้องดูเฉลยก่อนนะครับควรที่จะต้องลองทำดูก่อนเพื่อจะดูว่า ก่อนเรียนนั้นหรือการก่อนการศึกษา ประมวลสาระหน่วยนั้น นักศึกษามีความรู้เดิมขนาดไหนและเมื่อหลังจากเรียนแล้วเนี่ยเรามีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างไรโดยเทียบกับคำเฉลยที่ได้นะครับ ส่วนที่2นี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันเพราะจะเป็นส่วนที่สรุปสาระสังเขปนะครับหรือประเด็นหลักๆของแต่ละเรื่องที่นำเสนอในแต่ละหน่วยนั้นนะครับแล้วก็มีการเสนอปัญหาให้นักศึกษาได้ปฏิบัติกิจกรรมท้ายเรื่องแต่ละเรื่องนะครับซึ่งนักศึกษาอาจจะต้องค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งวิทยาการต่างๆเช่นอาจจะเป็นเอกสารตำราบทความวิจัยหรือว่าเป็นบทความวิชาการอื่นๆประกอบด้วยนะครับบางครั้งก็จะกำหนดไว้ในหน่วยว่าควรจะศึกษาเพิ่มเติมจากตรงไหน ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับจะทำให้นักศึกษาเนี่ย หลังจากที่อ่านนะครับ หน่วยนั้นแล้วเนี่ยก็จะมาดูสาระสังเขปเพื่อเป็นการดูว่าสรุปว่าตกลงว่าความเข้าใจในเรื่องนั้นๆทั้งหมดนั้นมีสาระครอบคลุมขนาดไหนนะครับและขณะเดียวกันก็ต้องลองทำกิจกรรมท้ายเรื่องด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมท้ายเรื่องนี้ก็จะให้แนวคิดนักศึกษาในเรื่องของประเด็นที่สำคัญแล้วก็จะได้นำไปศึกษาเพิ่มเติมถ้าหากว่ายังทำกิจกรรมท้ายเรื่องนั้นไม่ได้ตรงกับคำเฉลยที่ให้ไว้นะครับ ส่วนที่3นั้นถือว่าเป็นแนวตอบกิจกรรมและเฉลยคำตอบของทั้งแบบประเมินผลตนเองก่อนและหลังเรียนนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของแบบประเมินของกิจกรรมต่างๆนะครับว่ากิจกรรมต่างๆนั้นที่กำหนดให้นั้นมีคำเฉลยยังไงนักศึกษาจะได้เทียบความรู้ที่ตัวเองศึกษามาแล้วนี่นะครับกับ กิจกรรมตรงนี้ว่าเฉลยนั้นได้ตรง มากน้อยขนาดไหนนะครับและสิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งชุดวิชานี้ได้ทำการเรียนการสอนแบบ e-learning ด้วยครับ ทีนี้รายชื่อหน่วยการสอนนี่นะครับทั้ง 15 หน่วยการสอนเนี่ยก็จะเริ่มจากส่วนต้นๆซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ หน่วยที่ 1 ก็จะพูดเกี่ยวกับการวิจัยในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมว่าความหมายของการวิจัยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ถ้าในเรื่องของการวิจัยในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนั้นมีอะไรบ้างที่ควรจะต้องรู้บ้างนะครับ หน่วยที่ 2 ก็จะพูดถึงการวางแผนการวิจัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการที่จะทำวิจัยได้ต้องมีการวางแผนทั้งการวางแผนวิชาการแล้วก็วางแผนทางด้านการของการบริหารจัดการด้วยนะครับ มีการทบทวนวรรณกรรมแล้วก็มีการตั้งสมมติฐานการวิจัย ครับ สำหรับหน่วยที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการออกแบบการวิจัยซึ่ง นักศึกษาจะต้องทราบถึงเรื่องของรูปแบบการวิจัยที่เราเลือกมาศึกษาวิจัยนั้นนะครับเรื่องของ กรอบของประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับเรื่องของเครื่องมือที่ใช้เรื่องของวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลและก็เรื่องของวิธีวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของการออกแบบการวิจัยนะครับ สำหรับหน่วยที่ 4 จะพูดถึงการวิจัยเชิงปริมาณในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมซึ่ง การวิจัยเชิงปริมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ในการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเช่นการสำรวจนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์นะครับงานวิจัยเชิงวิเคราะห์งานวิจัยเชิงการทดลองนะครับพวกนี้ถือว่าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณที่คนจะต้องรู้รวมทั้งการวิจัยทางด้านของวิจัย เรื่องของ การที่เราจะไป เข้าไปสู่เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมและก็เรื่องของ ผู้ที่เป็นประชาชนหรือคนงานที่อยู่ในสถานประกอบการอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับหน่วยที่ 5 จะเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับซึ่งอันนี้ตอนนี้เนี่ยงานวิจัยเชิงคุณภาพกำลังเป็นที่สนใจกันนะครับเพราะว่าจะได้ข้อมูลในเชิงลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้กระบวนการวิธีการทางด้านของการวิจัยเชิงคุณภาพมาใช้ในการเก็บข้อมูลแล้วก็เรื่องของการวิจัยซึ่งจะตอบปัญหาการวิจัยได้ละเอียด มากขึ้นนะครับหน่วยที่ 6 จะพูดถึงเครื่องมือการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม ในการวิจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนี้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนะครับ หน่วยที่ 7 จะพูดถึงเครื่องมือการวิจัยเชิงสังคมศาสตร์ในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ อาจจะต้องใช้แบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตแบบเช็คลิสต์ก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยที่ 7 เนี่ยนะครับ หน่วยที่ 8 อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการจะเก็บข้อมูลในการวิจัยก็คือเรื่องของประชากรและหลักการเลือกตัวอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่า สิ่งทดลองตรงนั้นหรือว่าตัวอย่างที่เราศึกษานั้นเป็นคนหรือว่าเป็นตัวอย่างทางสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีหลักการทางด้านของการเลือกและก็การสุ่มตัวอย่างครับ หน่วยที่ 9 นะครับจะพูดถึงสถิติเชิงพรรณนาในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ใช้กันมากนะครับโดยเฉพาะข้อมูลพื้นฐานต่างๆก็จะมีการใช้สถิติเชิงพรรณนาเช่นร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานพวกนี้นะครับ มัธยฐานฐานนิยมพวกนี้ถือว่าเป็นสถิติเชิงพรรณนาที่ใช้ในการพรรณนา ข้อมูลในเรื่องของการวิจัยทางสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม หน่วยที่ 10 จะเป็นสถิติเชิงอนุมานนะครับในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมก็จะเป็นสถิติที่ใช้กับกลุ่มตัวอย่างผลสรุปที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างก็จะไปใช้ทำนายประชากรนะครับอันนี้ก็จะมีการใช้สถิติหลากหลายนะครับทั้งสถิติเชิงเปรียบเทียบทั้งสถิติเชิงหาความสัมพันธ์พวกนี้ด้วยนะครับ หน่วยที่ 11 นะครับจะพูดถึง สถิติ non parametric อันนี้ถือว่าเป็นสถิติ ที่กำลังสำคัญต่อไปในอนาคต ก็คือมักจะใช้ในเรื่องของการวิจัยที่ เป็นข้อมูลในเชิงของ ถ้าเก็บจากข้อมูลในตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับหรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ได้ทางด้านของเชิงคุณภาพนี่นะครับก็จะหันมาใช้สถิติ non parametric ค่อนข้างมากขึ้นนะครับ โดย 12 จะพูดถึงสถิติทางวิทยาการระบาดในสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการประยุกต์เรื่องของวิทยาการระบาดใน หลักการนะครับเอามาใช้ในเรื่องของการวิจัย ที่เป็นทาง วิทยาการระบาดในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับ โดย 13 จะเป็นการเลือกใช้สถิติสำหรับการวิจัยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญว่าหลังจากที่เรียนรู้เรื่องสถิติต่างๆมาแล้วเนี่ยจะมีหลักการยังไงที่จะเลือกใช้สถิติต่างๆนั้นนะครับ โดย 14 ก็จะพูดถึงการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัย ซึ่ง นักวิจัยส่วนใหญ่จะทำวิจัยได้ดีก็ต้องมีเงินทุนสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการขอ จัดทำโครงร่างวิจัยเพื่อจะ ไปขอทุนหรือสนับสนุนจากหน่วยงานหรือว่า หน่วยงานที่ให้ทุนหรือว่าหน่วยงานที่เราสังกัดอยู่ก็ได้นะครับ และหน่วยสุดท้ายหน่วยที่ 15 จะพูดถึงการเขียนและการเผยแพร่รายงานการวิจัยนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำการวิจัยก็คือเขียนเป็นรูปเล่มนะครับและก็ไปนำเสนอเผยแพร่รายงานการวิจัย นี้ถ้าพูดถึง e-learning นะครับที่อยู่ในชุดวิชานี้ก็จะมีทั้งหมด 10 รายการด้วยกันนะครับรายการหนึ่งก็จะประมาณสัก 30 นาทีนะครับจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการวางแผนการวิจัยการทบทวนวรรณกรรมและสมมติฐานซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่ 2 ซึ่งมีความสำคัญนะครับส่วนอีกรายการหนึ่งก็คือการวิจัยเชิงปริมาณในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมอันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่4นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นการเตรียมข้อมูลการวิจัยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเบื้องต้นในการที่จะเตรียมข้อมูลเพื่อจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านสังคมศาสตร์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือรายการที่ 4 จะเริ่มเป็นสถิตินะครับก็จะพูดถึงสถิติเพื่อการเปรียบเทียบนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สำคัญหมวดหนึ่งในเรื่องสถิติวิจัยนะครับ รายการที่ 5 อันนี้ก็จะเป็นสถิติเพื่อการหาความสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็จะมาจากหน่วยที่ 10 เช่นเดียวกับสถิติเพื่อการเปรียบเทียบนะครับก็จะมาจากหน่วยที่ 10 ด้วยกันอันนี้ก็จะทำให้เราได้มุมมองในเรื่องของสถิติเชิงอนุมานนะครับ อีกหน่วยรายการที่ 6 จะเป็นสถิติทางระบาดนะครับ ทางการระบาดนี่ก็คือทางระบาดวิทยาในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้ได้มุมมองในเรื่องของโรคจากการทำงานโรคจากการประกอบอาชีพนะครับ หรือว่าปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในชุมชนที่รอบสถานประกอบการนะครับ ส่วนรายการที่7นะครับจะเป็นรายการการตรวจสอบเครื่องมือการวิจัย ซึ่งจะเน้นหนักเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ในเรื่องของการวิจัย นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์ พวกแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตด้วย รายการที่ 8 จะเป็นเรื่องของประชากรและการเลือกตัวอย่างที่เราใช้ในการวิจัย ซึ่งก็จะมาพูดถึงเรื่องประชากรและตัวอย่างนี้อาจจะเป็นคนหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นดินเป็นน้ำทางด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมก็ได้ รายการที่ 9 จะเป็นเรื่องของการเขียนโครงการวิจัยว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ และก็รายการสุดท้ายก็คือการเขียนและการเผยแพร่รายงานการวิจัยครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการ e-learning ที่มาจากหน่วยต่างๆ ที่อยู่ในประมวลสาระชุดวิชาครับ ที่กิจกรรมสำหรับชุดวิชานี้ก็จะแบ่งออกเป็นกิจกรรมสัมมนาเสริม 2 ครั้ง นะครับแล้วก็สัมมนาเข้ม 1 ครั้ง ซึ่งสัมมนาเสริม 2 ครั้งเนี่ยครั้งที่ 1 ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของการจัดทำโครงร่างการวิจัยตามที่นักศึกษาสนใจด้วยตนเอง แล้วก็มานำเสนอต่อวิทยากร ซึ่งวิทยากรแต่ละกลุ่มก็จะมีหนึ่งท่านต่อนักศึกษา 15 คนนะครับ ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการ ให้หาบทความวิจัยภาษาอังกฤษในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม แล้วก็วิเคราะห์บทความนั้น จะทำให้นักศึกษาได้มุมมองในเรื่องของการที่จะวิเคราะห์บทความงานวิจัยได้นะครับ สำหรับสัมมนาเข้ม 1 ครั้งเนี่ย ถ้าเป็นสัมมนาเสริมเนี่ยเราจะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็สัมมนาเข้มเราจะใช้เวลาตั้งแต่ศุกร์แล้วก็เสาร์แล้วก็อาทิตย์ 1 ครั้งนะครับ 1 สัปดาห์เท่านั้น ก็จะมามีเนื้อหาก็คือเรื่องของการ เรียนเรื่องการออกแบบการวิจัยและสถิติที่สำคัญในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม เพื่อประกอบการที่เราจะทำรายงาน นะครับการวิจัย หรือว่า จะเป็นประสบการณ์ของนักศึกษาในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมการทำวิทยานิพนธ์ซึ่งถือว่าเป็นรายงานการวิจัยอย่างหนึ่ง การกำหนดกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยและการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือทำอย่างไร การเลือกใช้สถิติในการวิจัยจะทำอย่างไรนะครับ รวมทั้งที่สำคัญก็คือการฝึกใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสังคมศาสตร์ ซึ่งอันนี้จะใช้เวลา 1 วันเต็มๆสำหรับการเรียนรู้ ทั้ง สถิติทางด้านพรรณนา สถิติทางด้านของการเปรียบเทียบ และก็สถิติทางด้านการหาความสัมพันธ์ครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการนำเสนองานวิจัยที่เกี่ยวข้องใน งานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้นักศึกษาได้เติมเต็มในชุดวิชา นี้นะครับ สำหรับโครงร่างการวิจัยที่นักศึกษาจะต้องทำในการสัมมนาเสริมครั้งที่ 1 ก็จะต้องวิจัยตั้งแต่ชื่อเรื่องการวิจัยเราต้องเตรียมมาตั้งแต่เรื่องชื่อเรื่องการวิจัย ประเภทของการวิจัยว่าเป็นประเภทไหน ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาอย่างไร ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง วัตถุประสงค์ของการวิจัย สมมติฐานการวิจัย กรอบแนวคิดการวิจัย และก็ขอบเขตการวิจัย นิยามศัพท์เฉพาะข้อจำกัดในการวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย การกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูล และก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งอันนี้นักศึกษาก็จะสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหน่วยที่ 14 เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะต้องเตรียมโครงร่างการวิจัยเพื่อมานำเสนอต่อ อาจารย์นะครับ แล้วก็ต่อเพื่อนนักศึกษา ด้วยนะครับ สำหรับสัมมนาเสริมขั้นที่2นะก็จะเป็นประเด็นการวิเคราะห์บทความวิจัยภาษาอังกฤษในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม ก็จะมีการให้นักศึกษาไปค้นหาบทความวิจัย ภาษาอังกฤษที่นักศึกษาสนใจในงานสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับ แล้วก็มาทำประเด็นการวิเคราะห์บทความนั้นว่า จะให้ จะต้องมีการวิเคราะห์อะไรบ้าง ตั้งแต่ชื่อเรื่อง นะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาการวิจัยหรือการศึกษานั้น วัตถุประสงค์ของการวิจัยการศึกษา สมมติฐานการวิจัยการศึกษา วิธีดำเนินการวิจัยหรือการศึกษานั้น ซึ่งประกอบไปด้วยรูปแบบการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่เขาใช้ในการวิจัย เครื่องมือการวิจัย การเก็บข้อมูลหรือการ ทดลอง การวิเคราะห์ข้อมูลและความเหมาะสมของสถิติที่ใช้นะครับ รวมทั้งผลการวิจัยหรือผลการศึกษา การอภิปรายผลสรุปและข้อเสนอแนะ รวมทั้งบรรณานุกรมด้วย ต้องบอกนิดนึงว่า บทความที่เลือกมาให้นักศึกษาต้องมาวิเคราะห์เองเนี่ยตามความถนัดของแต่ละคนเนี่ยจะต้องเป็นต้องไม่น้อย คือต้องไม่เก่าเกิน 3 ปีถึง 5 ปีนะครับ ที่จะมาใช้ในการนำมานำเสนอในเรื่องของการวิเคราะห์บทความภาษาอังกฤษนั้น ประเมินผลการศึกษาเราทำอย่างไร เราก็จะประเมินจากการเข้าสัมม รายงานนะครับที่ให้ทำมาก่อนแล้วการเข้าร่วมสัมมนาเสริม 2 ครั้ง ครั้งละ 15% รวม 30% แล้วก็มีสัมมนาเข้ม 1 ครั้ง 3 วันนะครับ สัมมนาเข้มจะ 20% รวมแล้วก็คือจะเป็น 50% สำหรับการเป็นคะแนนกิจกรรมนะครับ และก็สุดท้ายก็คือประเมินผลจากการสอบไล่ประจำภาคเนี่ย 50% ด้วยกันนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าชุดวิชา 59717 ปฐมนิเทศ ระเบียบวิธีวิจัยและสถิติสำหรับสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ในการปฐมนิเทศครั้งนี้เนี่ยนักศึกษาจะได้ทราบแนวทางในการที่จะต้องเตรียมศึกษานะครับ ประมวลสาระชุดวิชานี้ แล้วก็เตรียมเข้ารับกิจกรรม สอนสัมมนาเสริมสัมมนาเข้ม ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมบังคับที่นักศึกษาจะต้องเข้าทุกท่าน เพื่อเป็นคะแนนเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปสอบปลายภาคนะครับ ขอให้นักศึกษาตั้งใจในการที่จะศึกษาหน่วยประมวลสาระทั้ง 15 หน่วยนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการเรียนวิชานี้ครับ